สวัสดีวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 เข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษา ช่วงนี้สภาพอากาศก็มีฝนตกก็สลับกับอากาศร้อน สำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็เป็นปลายฤดูของการปักดำ รออีกจัก 2-3 เดือนก็สิได้เก็บเกี่ยวกันแล้วสำหรับชาวไร่ชาวนา ก็สิเป็นช่วงปลายออกพรรษากันพอดี สำหรับวงการหมอลำช่วงนี้ก็ปิดฤดูกาลกันไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว สำหรับวงใหญ่ๆก็ได้พักวงกันได้ปรับปรุงวง คิดคอนเทนต์ใหม่ๆสำหรับฤดูกาลถัดไป ฟอร์มทีมงานกันใหม่ไผสิอยู่ไผสิไป ปรับปรุงซ่อมแซมฉากแสงสีเสียงอะไรที่มันขาดหายหรืออะไรที่มันพังไปในช่วงที่ออนทัวร์ช่วงฤดูกาลที่แล้ว แต่สำหรับศิลปินที่วงบ่ใหญ่ปานใดแต่ด้วยตัวศิลปินที่มีชื่อเสียงอาศัยกระแสจากโซเชียลมีแฟนคลับหลาย อย่างแอนอรดีที่เป็นศิลปินที่กระแสแรงช่วงนี้ เบิ่งคิวงานแล้วแทบสิบ่ได้พักตลอดทั้งเดือน เพราะเบิ่งรูปแบบของแอนอรดีที่เดินสายออนทัวร์เป็นวงน้อยๆแดนเซอร์บ่หลายใช้บุคลากรบ่หลาย ด้วยความที่มีกระแสดีมี FC หลายใน Facebook ใน YouTube จึงยืนหยัดอยู่ได้แม้สิปิดฤดูกาลกันไปสำหรับวงใหญ่ๆ แต่สำหรับแอนอรดีก็บ่มีผลกระทบหยังเพราะงานส่วนหลายก็เข้าไปในผับในบาร์หรืองานอีเวนต์ต่างๆ ยิ่งมาจับคู่กับบอยศิริชัยเป็นคู่ฮักกันยิ่งเฮ็ดให้กระแสดีขึ้นทั้ง FC ของบอยศิริชัย แอนอรดี และบ้านฮักแอนบอย ที่ทำให้กระแสดังกันไปใหญ่ดังกันบ่หยุด ในฤดูกาลถัดไปปี 2566 ผู้จัดการส่วนตัวของแอนอรดีได้ประกาศค่าตัวของแอนอรดีและอรดีแบรนด์ ค่าตัวที่รับงานในฤดูกาลถัดไป 2566 บอกว่าค่าตัวของแอนอรดีอยู่ที่ 100,000 บาทรวมกับอรดีแบนด์และหางเครื่องแดนเซอร์ แต่ถ้ามีบอยศิริชัยไปนำก็อยู่ที่ 150,000 บาท เป็นการอัพค่าตัวเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 หนึ่งมื้อที่ผ่านมา ฉะนั้นก็มีความชัดเจนแล้วไผสิจ้างแอนอรดีและวงอรดีแบนด์ในฤดูกาลถัดไป 2566 ก็สามารถติดต่อแอนอรดีได้ ก็เป็นศิลปินที่มากความสามารถอีกผู้หนึ่งแห่งวงการศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานแอนอรดีบ่ว่าเป็นการร้องการรำการโชว์หน้าเวที หรือแม้กระทั่งการโชว์จิ้นโชว์คู่ฮักกันกับบอยศิริชัยช่วงนี้ก็กระแสดีแฮงบ่หยุด ตารางงานก็เต็มเดือนตลอดบ่ว่าเดือนใด ก็ให้กำลังใจกันต่อไปติดตามกันต่อไปสำหรับไผเป็น FC ของแอนอรดีบอยศิริชัย ค่าตัวก็100,000 บาท แอนอรดีและอรดีแบนด์ ถ้ามีบอยศิริชัยก็อยู่ที่ 150,000 บาท ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ